พาทำแกงคั่วผักบุ้งหมูสามชั้นนะครับ ใช้พริกแกงใต้เป็นวัตถุดิบหลักครับ เริ่มจากตั้งกระทะเทหัวกะทิลงไปก่อนครับ สามร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ตามด้วยพริกแกงใต้อีกสองช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยกะปิอีกหนึ่งช้อนชาครับ แล้วก็คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันให้หมดเลยครับ ตอนนี้เราจะใช้ไฟเบาไปเรื่อยๆก่อนนะครับ พริกแกงใต้นั้นเขามีความเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ ใส่ไปไม่ต้องเยอะนะครับ ใครสนใจก็ทักแชทสั่งพริกแกงใต้มาได้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมูสามชั้นลงไปครับ ผัดหมูสามชั้นให้สุกเลยครับ แกงคั่วผักบุ้งหมูสามชั้นนี่จะคล้ายๆกับแกงเทโพภาคกลางเลยนะครับ แต่ว่าจะไม่มีรสชาติเปรี้ยวหวานเหมือนแกงเทโพภาคกลางนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าอีก ห้าร้อย มิลลิลิตรครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันเล็กน้อยครับ รอจนกว่าหมูสามชั้นของเราจะสุกขึ้นมาเมื่อน้ำกะทิเดือดปุ๊บก็ตามด้วยผักบุ้งลงไปครับ ใช้ผักบุ้งอยู่ประมาณหนึ่งกรัมนะครับ หั่นเป็นท่อนๆนะครับ ตามความชอบได้เลย
ปรุงหัดชิมหัดทานสักวันจะเก่ง
อย่างที่เห็นนะครับ ผมจะใส่ก้านลงไปก่อนนะครับ แล้วค่อยตามด้วยใบทีหลังนะครับ เพราะว่าก้านเขาจะสุกช้ากว่านะครับ คราวนี้ก็ กดๆลงไปให้ทุกอย่างโดนความร้อนให้สุกให้หมดเลยครับ
ข้าวหมดหม้อ ก็เพราะว่าอร่อย เปิดยูทูบบ่อยๆจะได้หัดทำไว้ กลิ่นหอมลอยไปถึงหน้าปากซอย ใครทำอะไรกินก็ฝีมือ
เมื่อทุกอย่างสุกหมดแล้วนะครับ คราวนี้เรามาปรุงรสชาติกัน เริ่มจากน้ำตาลมะพร้าว หนึ่งช้อนชาครับ ผงปรุงรสอีกครึ่งช้อนชาครับ พริกแกงใต้เขามีความเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ ผมเลยปรุงรสชาติเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง ถ้ายังไงซื้อพริกแกงใต้ไปใช้กันก็ลองชิมกันก่อนนะครับ บางที่ก็เค็มมากเลยนะ แล้วก็โรยใบมะกรูดฉีกลงไปครับ เพิ่มกลิ่นหอมตบท้ายเลยครับ
คุณยายสะบัดกระทะแค่พักอยู่ก็หอม น้ำพริกกะปิข้าวไข่เจียวร้อน
ดูสิครับ สีสันและความเข้มข้นนะครับ น่ากินมากๆเลยเห็นไหมล่ะครับ
ของในตู้เย็นเหลือแค่ไหน
ได้ข้าวสวยร้อนๆขึ้นมานะครับ อือหือ
ไม่ต้อง
เป็นอีกหนึ่งเมนูครับ ข้าวหมดหม้อแน่นอน